อุทิศทานัง
ทิสทานัง
สัพเบสัตตา
เวสัตตา
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหนตุ
ขอสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ทุกทั่วหน้า
ทั่วหน้า
จงอนุโมทนา
จงอนุโมทนา
ส่วนบุญส่วนกุศล
ส่วนบุญส่วนกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้บำเพ็ญในครั้งนี้
ที่ได้บำเพ็ญในครั้งนี้
และอุทิศ
และอุทิศ
ให้แล้วนี้นั่นเท
ให้แล้วนี้นั้นเถิด
ิน
วันนี้เตรียมมาใส่บาตรแต่เช้านะคะ
ลาบหมู ครับจะได้มีลาบ FC แฟนคลับสายบุญ SURINTV ก็ได้มีโชคมีลาบกันเยอะๆครับ ตักบาตรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ
ดอกไม้เป็นของหวานเนาะ
ครับวันนี้ไข่อัสดินครับไข่เค็ม
มีปัจจัยค่ะ ไข่เค็มค่ะ แล้วก็มีน้ำพริก
ไข่ปันสุก ก็มากลายเป็นไข่บุญด้วย นะ
ค่ะ
ครับ เราก็เตรียมมาไว้60ชุดครับ
อันนี้พะแนงนะคะ
ก็ พะแนงแล้วที่สำ
จัดเตรียมไว้อย่างละ60 ชุด
60
ค่ะพระมีเท่าไหร่นะประมาณ65เนาะ
56
อ๋อ56
56
ปีหน้า65
เป็นวันสุดท้ายจะได้ปิดโครงการ นะปิดโครงการการปฏิบัติธรรมประจำปีตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 19 วันนี้ก็เป็นวันที่ปิดโครงการและปีหน้าพบกันใหม่ เดือนธันวาคม
สาธุสาธุ
เดี๋ยวครับ
ค่ะ อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะคะ สาธุค่ะ
ยังไม่ได้
น้ำลายที่เรา
ครับยาย
บ้วนลงทิ้งกับดินนะเนี่ยเขาหากินอย่างนี้แหละกินซากสัตว์เช่นหมาโดนชนคนโบราณจึงบอกว่ามีงานอะไรก็พยายาม
ครับ เอาแจกเหมือนกัน
เอาใจใส่ใบตองใส่อะไรไป
ยาย
ก็เขาว่ามาแต่เขาไม่เคยมาเลย พอเสร็จแล้วก็
ครับ
นะตอนนี้ก็ไปเตรียมความ
สอสอเรายาย ครับ
ผ้าบางสกุล โยมนั่งก่อนตามสบายก่อนนะต่อไปเต็นท์ต้องหาผ้ายางผ้าปูนอน แต่หมอนไม่ต้องใช้ <coughs> อาจารย์รับไม่ไหวหลายคนก็เลยมันไม่พอ ต้องเตรียมมาเอง
เออมันเคยสะดอกันนะ
นี่เดี๋ยวแม่ชีท่านจะเลี้ยงอะไรนะ ของจังหวัดสุรินทร์นะโดยมี อำเภอปราสาทวันนี้ก็เป็นวันสิ้นสุดโครงการ ปีนี้พระ227เป็นเท่าไหร่ นับดูสิ
59
59
59 59คนรูปคน ก็ เราก็ได้จัดเวรเลี้ยงอาหารอย่างอำเภอดงรักก็วันที่16พร้อมด้วยอุบาสกอุบาสิกา วันที่17ก็เช้าที่18ก็กาบเชิงพร้อมด้วยอุบาสกอุบาสิกาวันนี้เป็นที่19ก็เป็นวันที่รวมกันแต่หลายอำเภอแต่ปฏิทินวันพระก็มาไม่ได้มาได้ส่วนน้อยก็ไม่เป็นไร แล้วตลอดการปฏิบัตินะก็มีญาติโยม ประปรายร่วมมาทำบุญตักบาตร แล้วก็ตลอดการปฏิบัติก็มีทาง โยม ทัศนินอะไรนะ
ธนินทัศน์ภูแก้วครับ
ธนินทัศน์ภูแก้วหรือโยมโจ้นะแล้วก็โยมตุ๊กกี้ นะแฟนของคุณโจ้นะก็ SURINTV สุรินทร์นิว <coughs> ก็ได้ให้ความสนับสนุน มาถวายพระพุทธรูปมาปีนี้3องค์องค์ละ 20,000 บาทเป็น 60,000 บาท พุทธรูปปางพระแก้ว แล้วก็มีถวาย อังสะกันหนาวหมวกไหมพรมกันหนาว ถวายหยูกยาถวายปัจจัย แล้วเมื่อคืนก็ถวาย นะเป็นผ้าห่มให้โยมด้วยให้แม่ขาวด้วยและถวายหมวกไหมพรมแก่พระด้วยแล้วก็ถวายปัจจัย 40,000 บาทนะโดยการ จุดประสงค์ก็จะมาทำแทงน้ำ ทำที่ไว้แทงน้ำแล้วก็ใส่แทงน้ำ ก็จำนวน 40,000 บาทนะแล้วก็จะต่อท่ออะไรกระจายไปทั่วบริเวณ การปฏิบัติมีน้ำสะดวกสบายทุกหลายๆที่หน่อยแล้วก็ส่วนที่อยู่ไม่ได้สร้างเฉพาะห้องน้ำ นะก็ โครงการของคณะสงฆ์ก็ขยับไปเรื่อยๆ ปีนี้ก็โควิดไม่มากถ้าไม่โควิดน่าจะมากกว่านี้อยู่ติดโควิดด้วยอะไรด้วย แต่ก็ให้ญาติโยมทั้งหลายจำไว้ว่า เดือนธันวาคมของทุกปี ก็จะเป็นการโครงการปฏิบัติธรรมอย่างนี้แหละ นะประจำปี ก็ขออนุโมทนาในศรัทธาญาติโยมทุกท่านนะที่มาร่วมทำบุญตักบาตรที่ร่วมถวาย ปัจจัยผ้าป่า ผ้าห่มต่างๆนี่แหละทุกอย่างทุกประการนะก็ให้โยม นะได้พบแต่ความสุขความเจริญเดี๋ยวปีหน้าเราพบกันใหม่พระอาจารย์ก็ขอประกาศปิดโครงการ ตรงนี้เลยปิดเสร็จแล้วก็ส่วนโยมจะศึกลาสิกขาก็ค่อยลาสิกขาเนอะ ก็ปิดโครงการแทนเจ้าคณะอำเภอปราสาท ส่วนปัจจัยหลายอย่างเนาะแต่เป็นเจ้าภาพที่ถวายมาในนาม SURINTV แหละ เป็น FC ของ SURINTV ถวายค่าอาหารมาน้ำดื่ม 5,000 บาทแต่จำชื่อไม่ได้สาธุโยม แล้วก็มีโยมถวายมาประปรายจาก500 1,200 อะไรพวกนี้ก็มี มัน 4-5,000 บาทประมาณนี้แหละ นะเอาสาธุโยมสาธุ ส่วนตั้งแต่โยม SURINTV เขาพูดเรื่องการทำแท้งน้ำก็มีคนบริจาคมาเป็น 2,000 เป็นอะไรพวกนี้แหละ ไม่มีอยู่แต่ยังไม่ได้เช็คน่าจะเป็นหมื่นน่ะ อันนี้ยอดที่ญาติโยมทั้งหลายรวมกันเนาะ อันนี้นี่ยอด ที่ญาติโยมมาจากที่ต่างๆรวมกัน จนถึงวันนี้วันสุดท้ายก็ได้ 14,168 บาทโยม ก่อน 14,168 บาทอันนี้ก็ ปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา เดโย วิวัจจันโตสาภโรโค เวนา กะโยโกภวะอภิวะดานาสีเลสนิจังบุตถโกยะสวัตถโกภลวัตถโกวันนวัตถโกสุขโหนตุสัพปทาทุกขโรขพยาชยเสติทานังลาภังโสติภาขยังสุขังพลังสิริอายุจวัน จะพอคังบุตถีจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสาภมัง ขันตุสาภเทวตาสาภพุทธาตุเตภวตุสาภมัง ตุสาภเทวตาภวตุสาภมังพลังรักขันตุสาภเทวตาสาวันตุเต พิจารณาอาหารเนื้อดูอาหารอาดายานามันสนายะยาวาเดวาอิมัสสกายาสติติยายาปนาวิหิงสุปรันติยาบรามังนวันจะเวทนังนาอุปาเดสามิยาตาราจะเมภวิสติอนวัจจตาจะภาสุวิหารโรจาติ
กินข้าววัดค่ะ วันนี้มีลาบปู อืม ล้างเอง
กินเอง ล้างเอง
ล้างเองใช่ได้ไม่เป็นภาระของ
ต้องเป็นภาระของใคร
ใครทุกคนทำแบบนี้เหมือนกันค่ะ
สาธุ